วัสดีค่ะ มาพบกับ Hayow พาอ่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนหัวข้อพรบการบัญชี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเราจะมาเน้น เน้น เน้นเพื่อสอบ CPA โดยเฉพาะนะคะ พรบการบัญชี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะคะ จะอยู่ในส่วนแรกนะคะ ของในเรื่องวิชากฎหมายหนึ่งนะคะ ของการสอบบัญชีค่ะ หรือว่าสอบ CPA นั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อี พี นี้เราจะเล่าถึงเฉพาะของบททั่วไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบให้กดถูกใจแล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ เป็นการพาอ่านครั้งแรกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้า เข้าใจแล้วก็ถูกใจนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ ว่าพระราชบัญญัตินี้เนี่ยได้ให้คำนิยามอะไรไว้บ้าง คำศัพท์ที่ต้องใช้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่าสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยนะคะ ในการที่เราจะต้องสอบนะคะ ก็คืองบการเงินค่ะ งบการเงินหมายความว่าอะไรนะคะ งบการเงินนะคะ หมายความว่ารายงานผลการดำเนินงาน ฐานะการเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการ ไม่ว่าจะรายงานโดยงบดุล งบกำไรขาดทุน งบกำไรสะสม งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น งบประกอบหรือหมายเหตุประกอบงบการเงิน หรือคำอธิบายอื่น ซึ่งระบุไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของงบการเงินนะคะ ยาวใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาลองอ่ะดูก่อนว่าเมื่อกี้ที่เราอ่านไปมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ หนึ่ง นะคะ ก็คืองบแสดงฐานะการเงินค่ะ หรือที่เราเรียกว่างบดุลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้คำนี้กันแล้วนะคะ ก็เลยใช้เป็นงบแสดงฐานะการเงินค่ะ สอง นะคะ ก็คืองบกำไรขาดทุนนะคะ สาม นะคะก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ สี่ นะคะ ก็คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นค่ะ ห้า นะคะ ก็คืองบกำไรสะสมนะคะ หก ค่ะ ก็คืองบกระแสเงินสดนะคะ ทีนี้ให้จำมันก็ยาวอยู่ดีใช่ไหมคะ เพราะงั้นเห็นไฮไลท์ตัวสีแดงไหมคะ เราจะมาลองจำด้วยไฮไลท์ตัวสีแดงกันค่ะ เราจะจำย่อๆว่าฐานะ กำไร หมายเหตุ ผู้ถือหุ้น สะสม เงินสดนะคะลองอีกรอบนะคะ ฐานะ กำไร หมายเหตุ ผู้ถือหุ้น สะสม เงินสด ใช่แล้วค่ะ หก อย่างนะคะ ฐานะ กำไร หมายเหตุ ผู้ถือหุ้น สะสม เงินสด เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ดังนั้นงบการเงินก็คือ รายงานผลการดำเนินงาน ฐานะการเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการนะคะ ซึ่งมี หก อย่างด้วยกันนะคะ ก็คืองบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน หมายเหตุประกอบงบการเงิน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นนะคะ งบกำไรสะสม แล้วก็งบกระแสเงินสดค่ะ ค่ะ อ่า ส่วนต่อไปที่พูดถึงแต่ก็ไม่ค่อยเห็นออกข้อสอบนะคะ ก็คือมาตรฐานการบัญชีนะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ส่วนที่มาตรฐานการบัญชีนี่ก็คือหลักการบัญชี และวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีที่รับรองทั่วไปนะคะ หรือมาตรฐานการบัญชีที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยการงานนะคะ ค่ะ ทีนี้ส่วนที่จะออกข้อสอบนะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆ แล้วก็เคยมีออกมาแล้วด้วยนะคะว่าอ่า ผู้ทำบัญชีกับผู้มีหน้าที่ทำบัญชีมีนิยามอย่างไรบ้างนะคะ หลายคนก็ยังสับสนนะคะ เวลาที่อาจใช้คำว่าผู้มีหน้าที่ทำบัญชีกับผู้ทำบัญชีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากผู้ทำบัญชีนะคะ ในพระราชบัญญัติเนี่ยเขาให้ความหมายของผู้มีหน้าที่ทำบัญชีกับผู้ผู้ทำบัญชีไว้ว่าอย่างนี้นะคะ ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี หมายความว่าผู้มีหน้าที่จัดให้มีการทำบัญชีตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ ผู้ทำบัญชี หมายความว่าผู้รับผิดชอบในการทำบัญชีของผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ไม่ว่าจะเป็นในการทำในฐานะผู้ลูกจ้าง หรือว่าผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีหรือไม่ก็ตามนะคะ ทีนี้ฟังดูแล้วก็แบบงงๆใช่ไหมคะว่าผู้ทำบัญชีก็คือผู้ที่มีหน้าที่จัดทำบัญชีให้กับผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชี พอฟังแล้วอืม งง เพราะงั้นเราจำง่ายๆว่าผู้ทำบัญชีก็คือคนนะคะ อ่ะคนก็คือคนที่ทำบัญชีให้กับคนที่ต้องทำอ่าบริษัทที่ต้องทำบัญชีค่ะ ก็คือบริษัทที่ต้องทำบัญชีคือผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีก็คือส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทอะค่ะ เราก็เลยจำเป็นแบบนี้ว่าผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชี ก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องทำบัญชีตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ อ่าเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ซึ่งเราจะพูดในสไลด์ถัดไป เราต้องจำให้ได้ก่อนว่าผู้ทำบัญชีคำนิยามก็คือผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีให้กับผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีนะคะ ค่ะ หรือถ้าจำยากเราก็ท่องไว้ก่อนเป็นของตัวเองว่าคนที่มีหน้าที่ทำบัญชีให้กับผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีนะคะ ค่ะ ทีนี้ไม่งงแล้วนะคะ เราก็จะไปสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีนั้นมีใครบ้างนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรก หนึ่ง ก็คือห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนนะคะ ซึ่งได้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัด และห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ สอง ก็คือบริษัทจำกัด สาม บริษัทมหาชนจำกัด สี่ นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจในไทยนะคะ ห้า ก็คือกิจการร่วมค้าตามประมวลรัชฎากรนะคะ กลุ่มที่สองก็คือบุคคลธรรมดา หรือห้างหุ้นส่วนที่ไม่ได้จดทะเบียนที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูถึงอำนาจกันดีกว่านะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราที่เจ็ดนะคะ ในพรบฉบับนี้ค่ะ มาตราที่เจ็ดเนี่ยคือจะบอกเกี่ยวกับอำนาจของอธิบดีนะคะว่ามีอำนาจในการกำหนดเรื่องใดต่อไปนี้บ้างนะคะ ค่ะ หนึ่งนะคะ ชนิดของบัญชีที่ต้องจัดทำค่ะ สอง ก็คือข้อความและรายการที่ต้องมีนะคะ สาม ก็คือระยะเวลาที่ต้องลงรายการค่ะ สี่ เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีค่ะ ห้า ก็คือกำหนดข้อยกเว้นให้ผู้ที่มีหน้าที่จัดทำบัญชีนะคะ ผู้ที่มีทำบัญชีเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานในเรื่องใดๆนะคะ และ หก คุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้ทำบัญชีค่ะ เราต้องจำทั้งหมด หก อย่างนี้นะคะ ค่ะ โดยเราจะเห็นไฮไลท์นะคะว่าสีเขียวกับสีน้ำเงินที่มันต่างกัน เพราะว่าในการที่เราจะทำสีน้ำเงินเนี่ยก็คืออ่าก็คือข้อห้ากับข้อหกเนี่ยจะต้องรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาท่องกันว่าเป็นชนิด ข้อความ ระยะเวลา เอกสาร กำหนดข้อยกเว้น แล้วก็คุณสมบัตินะคะ ชนิด ข้อความ ระยะเวลา เอกสาร กำหนดข้อยกเว้น คุณสมบัตินะคะ ถ้าเกิดยาวไปให้เราจำว่าข้อยกเว้นก็ได้ค่ะ ค่ะ ข้อยกเว้นแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยก็คือรัฐมนตรีต้องให้ความเห็นชอบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประกาศฉบับที่สามแล้วก็ถึงหกนะคะ ชนิดของบัญชีที่ต้องจัดทำค่ะ ค่ะ กลุ่มแรกก็คือทุกๆคน เอ้ย ทุกๆบริษัทนะคะ หรือว่าผู้ที่มีหน้าที่ทำบัญชีทั้งหมดเนี่ยจะต้องจัดทำตามนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง ประเภทที่หนึ่งก็คือบัญชีรายวันนะคะ ก็คือซื้อขายทั่วไปเงินสดเงินฝากธนาคารนะคะ ประเภทที่สองก็คือบัญชีแยกประเภทนะคะ ได้แก่ลูกหนี้เจ้าหนี้รายได้รายจ่ายนะคะ สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนค่ะ ประเภทที่สามก็คือบัญชีสินค้านะคะ เป็นรายละเอียดนะคะ การได้มาหรือ จำหน่ายไปซึ่งสินค้าและจำนวนสินค้านั้นนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่สี่ก็คืออื่นๆ ตามความจำเป็นในการทำบัญชีของธุรกิจนั้นๆนะคะ ค่ะ ทีนี้ที่เราบอกเมื่อกี้ว่ามีระยะเวลาที่ต้องจัดทำด้วยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วให้จำเอาไว้เลยนะคะ แน่นๆเลยนะคะว่า อ่า จะต้องจัดทำภายใน สิบห้า วัน เวลาเราเดาข้อสอบเราจะได้รู้ว่า อืม ภายใน สิบห้า วันแน่ๆแหละ ทีนี้ มีจุดสำคัญตรงที่ว่าบัญชีรายวันเนี่ยจะแตกต่างกับบัญชีแยกประเภทแล้วก็บัญชีสินค้าตรงที่ว่าบัญชีรายวันเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำนับตั้งแต่วันที่รายการนั้นเกิดขึ้น ภายใน สิบห้า วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่รายการนั้นเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าบัญชีแยกประเภทและบัญชีสินค้านะคะ ก็คือภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่สิ้นเดือนที่รายการนั้นเกิดขึ้นนะคะ โดยสองอันนี้เนี่ยจะต้องลงรายการยอดคงเหลือให้เสร็จภายใน หกสิบ วันนะคะ ค่ะ กลุ่มที่สองที่เราพูดถึงก็คือเป็น ให้จำว่า เทป ซี ดี วี ซี ดี ธุรกิจเกี่ยวกับงาช้างนะคะ เทป ซี ดี วี ซี ดี ธุรกิจเกี่ยวกับงาช้างค่ะ ให้ทำเฉพาะบัญชีสินค้าเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นให้ทำตามกลุ่มที่หนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ถ้ามีเทป ซี ดี วี ซี ดี ธุรกิจเกี่ยวกับงาช้าง ให้ทำเฉพาะบัญชีสินค้าเลยค่ะ ค่ะ ก็จบบททั่วไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ถ้าเกิดว่าชอบให้กดถูกใจนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ